จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรจากสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นหลักหน่วยล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะท่านผู้ชมแนวทางหลักหน่วยล่างของเรานะคะเดินต่อนะคะท่านผู้ชมขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยล่างของเรานะคะท่านผู้ชมผ่านมาแล้วในงวดวันที่ 16 สิงหาคมนะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะ เอาหลักพัน2ครั้งบวกหลักหน่วยครั้งที่1นะคะบวก3บวก1นะคะท่านผู้ชมในงวดที่แล้วทางเราคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข3เลข6และเลข7นะคะท่านผู้ชมสำหรับรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออกมาแล้วนะคะรางวัลเลขท้าย2ตัวออก2 3นะคะท่านผู้ชม2 3เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ เลข3ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างตามสูตรนะคะท่านผู้ชมรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะออก2 3นะคะในงวดวันที่16สิงหาคมที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะ แนวทางในงวดหน้าคืองวดวันที่1กันยายนนะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมหลักพันสองครั้งนะคะ6คูณ2 12 12บวก1นะคะ13 13และเลขเด่น3นะคะท่านผู้ชม3บวก3นะคะได้6 6บวก1นะคะได้7จ้ะในงวดนี้สำหรับเลขเด่นหลักหน่วยล่างของเรานะคะก็เหมือนกับงวดที่แล้วเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับเลขเด่นหลักหน่วยล่างของเรานะคะคำนวณได้เลข3เลข6และเลข7เหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเลขเด่นการคำนวณของเราในงวดนี้จะผ่านอีกหรือไม่นะคะท่านผู้ชมสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะแนวทางในงวดวันที่1กันยายนพ.ศ. 2564 นะคะท่านผู้ชม จากสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักหน่วยล่างของเรานะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข3เลข6และเลข7นะคะท่านผู้ชมจากสำหรับเลขเด่นหลักหน่วยล่างในงวดวันที่1กันยายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข3เลข6และเลข7นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ